หลังจากการ buff nerf patch ล่าสุดตัวไหนเก่งขึ้นบ้างมาดูกันจีน่าโดน buff ในส่วนของ damage เพิ่มขึ้นส่วนตัวหญิงมองว่าเท่าเดิมไม่ได้เก่งขึ้นเลย ในส่วนของ ยู เอ ก็เช่นกันถึงแม้ว่าการลด cooldown skill ultimate น่ะจะดีขึ้นแต่ว่าก็เหมือนเดิมค่ะ damage หรือว่าอะไรก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย และตัวถัดมาจะเป็นในส่วนของยอนถึงแม้ว่า damage skill หนึ่ง skill สอง skill สาม จะเพิ่มขึ้น แต่ว่าตัวสมัยนี้อะ mobility มันเยอะค่ะ สามารถล้วงยอนได้ง่ายยอนก็เลยไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ อันนี้ความเก่งให้เป็นเท่าเดิม ส่วนเพต้าถึงแม้จะเป็นตัวที่เดินเร็วที่สุดในเกมนะคะ และโดน buff skill หนึ่ง skill สอง skill สาม ulti ขึ้นมาแบบมีโล่ขึ้นมาก็เหมือนเดิมนะไม่ค่อยได้ติด meta เท่าไหร่ไม่ฮิต และตัวสุดท้ายในส่วนของทาร่าบอกเลยว่าโคตรจะฮิตนะคะ ตัวนี้ถึงแม้ว่า damage skill สองจะเพิ่มขึ้นมาแค่นิดนึงเฮ้ยไม่นิดสิก็เยอะอยู่หรอกแต่ว่ามันทำให้ทาร่าน่ะเก่งขึ้นมากทำให้เจอบ่อยใน rank แล้วทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาก็ได้นะ